คำเตือน ในคลิปนี้อาจจะมีคำพูด เนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ยโอ้โห กูเปิดคลิปมายังไม่ทันทำส้นตีนอะไรเลย อ้าววันนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ยแนะนำตัวเลยเซอร์มึงก่อน พูด ลูกเซอร์ มึงแนะนำเลย
แนะนำตัวนะครับแนะนำตัว คุณชื่ออะไร
ไดชี
เอาชื่อจริงไอ้สัส
ไปต่อไอ้เหี้ยไอ้
โอเคอ้าวแล้วมึงอะชื่ออะไร
ผม คุณชายครับผมชื่อคุณชายนะครับ
ไอ้ชาย ส่วนผมชื่อกันนะครับ วันนี้เราจะมาจบมังกรให้ได้
อาจจะเป็นไปไม่ได้ครับเราอาจจะมี EP หลาย EP นะครับเพราะว่ากว่าจะจบมังกรได้ก็น่าจะตายหาหมดกันนะครับ
ไอ้ชื่อนี่แม่งพูดไว้ให้กำลังใจเพื่อนเลยไอ้เวน
จะมาเติมเราก็ทำ
ใจ เปิดนิสัยเนี่ยวันนี้ไม่ใช่เหรอทำไมพออัดคลิปแล้วมันนิสัยเปลี่ยนวะ
เราทำการสั่งวัวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราสั่งอาหารวัวเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาทำเมนู เนื้อวากิวนะครับ
แปลกๆวะ
เนวากิว
เดี๋ยวว่ากิว A5 กลัวต้นไม้ไหนมาวะเนี่ย
ใครมันเป็นไรวะ
แล้วก็เอาเนื้อ นะครับ ถึงวันนี้
ยังจะโดนตบเลย
เราก็จะมาไล่แมวกันนะครับผมก็ไม่รู้แมวมันหนีผมทำไมผมก็เลยไล่ตอกแมวคือ
มันไล่ไอ้มัน
แปลกๆวะ
มึงไม่ต้องไล่มันมันก็หนีเองนะเพื่อน
ไม่รู้สิ
ไอ้ชายคิดว่าเท่าไหร่
ก็น่าจะอีกนาน
หึ อือ
ฮัลโหลชายหัว
แล้วมันก็พา
เสียงแม่งพูดเบาชิบหายเลย เอาล่ะแล้วกูว่าเราควรหาที่กำบังก่อนไหมรู้สึกว่ามันจะมืดแล้ววะ
ชายวันนี้ เออ
โอ้ ดูพระจันทร์
ตอนนี้ต้องทำที่จะมากู้หนึ่งนะเพชร เอาดินมาทำไง <laughs> ง่ายๆ
เราคงไม่ต้องหลบหมอนหรอกมั้ง เออพระจันทร์สวย
มังนะ จันทร์สวย ฝั่งนู้นก็พายทีฝั่งนี้ก็ทำไมพระจันทร์กูมันเหมือนในนี่ยังวะวะ
แปลกๆว่ะ เอิมเราควรวิ่งไปตก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูแนะนำให้ต่อตัวโอ้แม่งมาเป็น10เลย
อะไรอ่ะ
อุ้ยซอมบี้เด็กโคตรไวอ่ะ
โอ้ my เต่าโอ้เกิดไวยัง
ไอ้ชาย
ไอ้ชายเพื่อน
มันเอาแล้วโดนแล้วโดน
ไอ้ชายขึ้นมา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไม่อยู่ในต้นไม้
มีอะไรไหม แล้วมึงจะเป็นลิงเหรอเป็น
กูคิดไปหรือว่าซอมบี้มันเหมือนไอเกมว้าย ใช่
โอเค ไม่ใช่ อีเด็กนรก เด็กปีดมาใช่ไหม
มันไปแล้ว
มึงไปไหนมึงเลยไอ้กัน
มึงไปไหนมึงก็เดินผ่านกูเป็นควายหันมาดิ ไอ้ควาย ลงเมืองไหม
กูตก อันหนึ่งขุดไม้ไก่ KFC พวกนี้
เขาไอ้สัตว์เขาไม่ได้จ่ายดิ ไอเวน เดี๋ยวกูต้องไปตัดออกไอ้เหี้ย
มึงเซ็นเซอร์เอาก็ได้เหี้ย
ไก่สุด เราอยู่ไหนเอาไปทำกูต้องเก็บ เราสิ เราอยู่นี่ เปลี่ยนใจกูเลย เราเนี่ยถ้าจะว่าเดี๋ยวเราพูดถึงเพื่อน งั้นเราเดี๋ยวจริงๆที่เราเองทำเลยขอแรง ไอ้มึงมึงได้อะไร มึงอะไรมึงอะไร เราควรไปหาที่สร้างบ้านได้แต่เราพูดนี่ ไม่กูชอบบอกเสียงไม่ ไก่ย่างขอโทษ ไอ้ตอนเดียวกันนะหัว ไม่แก่ กูไม่ไม่ทำ ไอ้พวกไอ้ มึงในเราอยู่ เราจะมา เราจะมาเราจะสิ่งของดีเราจะตั้งแผนนะเราไม่ควรจะเสีย ยก กูหาทานอยู่เพื่อน
นี่ไง แป้งในบินด้วย มาเร็วไอ้
ทำอันเล็กๆหรือเปล่า
หินเลยวะ
ไม่รู้แป๊บนึงนะ ขุดไปอีก อ๋อหินนี้เหมือนเอาไว้สร้างบ้านได้
หินเลยก่อนนี้
ไม่รู้
ลง texture ทีกูเออเลย เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้
มันจะไว้
ไงทำไมมีอะไร
อะไรอะ นากูอะไรวะ
คืออะไรฮะมึงพิมพ์เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูคือฮะ
ฮะ มึงพิมพ์อะไรวะเพื่อนกูเอ๋อเลย
มึนชั่วคราว กูอยู่ที่กูอยู่ไหน
อ้าว ก็มึงอยู่บ้านมึงอยู่ในถ้ำที่มึงสร้างขึ้นมาเองมึงอยู่ในรูหนูอ่ะ
กูเจอคนหลอนหนึ่ง
ไอ้เชี่ยลงทำทีหล่อน
สงสัยเดินโดนผีหลอกจนหลอน
ภาพต่ำเกิน
ใครเห็น กูว่าไปอะ
อะไรวะ
สเกตาตีกู
ไอ้ชายเห็นฮีโร่บายแล้วแหละ
โอ้ย
มึงตีกูเลย
มันมีสองตัวนะเพื่อนเราอะ
มึงตีกูหน่อยก็ได้ไอ้สัส
อย่าทิ้งกูมันก็รีบลงมาสิแบบ
มึงลงมามึงไม่หายอ่ะ
กลัว
ไอ้ชายกลัวเกมเลโก้ไอ้กลัวเกียร์สี่เหลี่ยม
โอ้ยเหี้ยเป็นกูกูก็กลัวนะถ้าเจอแบบนั้นจริงๆ
โอ้ยไอคนที่ลงมอนแมนฟอนเดอะฟองอย่างกูนั้นมันชินแล้วเว้ย
หลอน แล้วกูกับไอ้ชายไม่มีลูกเลย ไอ้เกตัน
เฮ้ยตก
โอ้มันเยอะจังวะ
เฮ้ย
โอ้ยจะ
อ้าวเฮียโดนซอมบี้ตีตาย <laughs> ไกลเลยเฮีย กูถึงได้บอกไงให้เตียงกูไปมันก็มีอยู่คนเดียว
คนแก่อยู่ไหนหมดกูต้องการแกะทำไมกูเจอแต่เนื้อวากิววะ
มึงเลิกพูดถึงเนื้อวากิว ปล่อยเนื้อวากิวนั่นมันไปเถอะ
ทำไม ไปไหน
อือ
ฆ่าวัวเหรอ
อย่า
ใช่ใช่กูเจอวัวอีกตัวไป
เฮีย นัดมา4 ได้3โอ้โห
โอ้โห ขนแกะอยู่ไหนหมดวะ
กูอยู่บนนี้
ไอ้จ้า
จอนะบักนะ
มาไง กูอยู่กับอะไรกัน
มึงไอตองอยู่กับกู
เมื่อไหร่เราจะไปได้
โอ้ใช่มีเตียงให้มึงแล้วมึงเอาเตียงที่มึงปล้นจากกูไปด้วย เอาคืนมาไอ้เวร เอาเตียงมา
แก
เตียง
อีปี แล้วแต่ตอนนี้กูต้องหาคนแกะเพิ่ม
อ้าวเฮียแล้วเตียงกูหายไปไหนวะ
แกะแบบ อยู่ในตัวมึงแบบลองดูดิ กินโปรดมา ปลุก สงสัยมันโหลดมอสกินโปรไอ้นี่มากกว่า
คลิปนี้ตามหาเตียงให้ได้
EP นี้หาเตียง EP หน้าหาหมู่บ้าน
อืม
เตียงอยู่ในกล่อง
กู
ลบโอ้ย
นอนนอนนอนวางเตียง
ได้มานอนเร็ว เย้ เย้เตียงครบเลย ครบแบบ
เอาออกมาเพื่อน
ได้มาแล้ว
ปิดคลิปเพื่อนปิดคลิป
อย่าเพิ่งหลอนเพื่อนออกมาก่อน
แล้วกูก็ มึงจะตัดจบไม่ได้เพื่อนมึงปิดคลิปกัน แล้วเราก็เดินทางมาถึงการสร้างเตียง3เตียงโดยใช้เวลามากกว่า4วัน
วัน
ฮะ มึงหันไปดูหลังดิ
มึงบนหัว
จู่ๆแกก็พุ่งมาเอาละสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อน
แกะ
See you again next time.